สวัสดีค่ะ FC วันนี้หนูฟันหลุดนะคะ
อ้าวทำไมถึงฟันหลุด
เพราะว่ามันหลุดค่ะ มันหลุดเองค่ะ
มันหลุดเองเหรอ
เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ไปกัดลูกอมแล้วหลุดเหรอ
ฟัน
อ๋อ มันหลุดเอง
เนี่ยค่ะ FC ดูฟันหนูเนี่ย
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่เห็น
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าฟันอะไรที่หลุดเนี่ย
ฟันน้ำนมค่ะ
ฟันน้ำนม FC บอกว่าไหนไหนไหนซี่ไหน อ้าปากดูซิ อ๋อเนี่ย ซี่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนหลุดนี่เจ็บไหม
ตอนหลุดปวดปวดนิดนึง
หืม
ปวดนิดนึง
ปวดนิดนึง
แต่ว่าก็ยังทนได้อยู่นะคะ
เหรอ อ่า แล้วเพื่อนๆตกใจไหมฟันหลุด
เพื่อนเพื่อนเหรอ
เพื่อนเห็นไหม หืม
เพื่อนเพื่อนมาดูหนูตอนคุณครูบอกให้หนูไปวุ่นปาก
บ้วนปาก
เพื่อ ถ้า ไม่มีเลือดอยู่ในปากห้ามมีเลือดอยู่ในปาก
อ๋อ มันเค็มไหม
หนูกลืนเลือดลงไปแล้วเลือดเค็มนิดนึง
ฮะ เค็มนิดนึง
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วมันจะหลุดอีกไหม ฮะ อันต่อไปมันจะหลุดอีกไหม
จะ
ที่เหลือเนี่ยมันจะหลุดอีกไหม
ถ้าหลุดอีกก็จะไม่งอกแล้วนะคะ
ฮะ
ถ้าหลุดอีกจะไม่งอกแล้วนะคะ
อ๋อ ฟันแท้
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วที่เหลือเนี่ยฟันน้ำนมไหม อันนี้ฟันน้ำนมไหม
ฟันน้ำนมหมดเลยค่ะ
มันจะหลุดหมดปากเลยไหม
ถ้าหลุดหมดปากอะถ้าหลุดหมดปากก็ ฟันแท้ก็จะขึ้นหลายซี่เลย
อ้าว แล้วถ้าตอนหลุดหมดปากจะเอาอะไรเคี้ยวข้าวล่ะทีนี้
ถ้าหลุดหมดปากฟันแท้ก็ถ้าฟันแท้หลุดหมดก็ไม่ต้องกินข้าวเลยค่ะ กินโจ๊กค่ะ
อ๋อ กินโจ๊ก
โจ๊กแหวะแหวะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ถ้าตอนที่ฟันน้ำนมหลุดหมดปากเนี่ย เราจะเอาอะไรกินข้าว
ก็ถ้าฟันแท้หลุดหมดปากก็ไปกินโจ๊กเลยค่ะกินโจ๊กกลืนเลยค่ะ หรือไม่ถ้าไม่อยากกินโจ๊กก็กินน้ำซุปให้หมดเลย
อ๋อ เหรอ
ใช่น้ำซุปมันเป็นน้ำมันกลืนได้ค่ะ
อ้าว อ้าวแล้วเพื่อนเขาจะล้อไหมว่าฟันหลอทีนี้
อ๋อหนูไม่ทำให้มันหลุดหรอก
อืม ถ้าไม่ทำให้มันหลุดก็คือการต้องทำอะไรต้องแปรงฟัน ทุกวัน วันละกี่ครั้ง
วันละทุกวันเลยค่ะ
ตอนเช้ากับตอนเย็นใช่ไหม
ไม่ค่ะตอนเช้าแอนตอนกลางคืน
อ๋อกับตอนเช้ากับกลางคืนอืมแล้วก็ต้อง ไม่กินอมยิ้มใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
กินวันละนิดนึงแล้วผ่านไป นานๆค่อยกินอีก
โอ้อุ้ย FC ถามว่า ฟันข้างบนยังอยู่ครบเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อฟันข้างล่าง โอ้แล้ว FC ถามว่าวันเสาร์หน้าจะพาครูดาไปเที่ยวไหนอีก
วันเสาร์หน้าจะพาครูดาน่ะ ไป โรบินสัน
จะไปโรบินสัน จะให้ครูดาไปเล่นบ้านบอลด้วยเหรอ
ให้ครูดาไปเฝ้าค่ะ
ฮะ
ถ้าใครอยากเล่นบ้านบอลน่ะก็มาเข้ามาเล่นเลยนะ
อ้าวไม่ไปที่อื่นเหรอ
เมื่ออยากไปโรบินสันซื้อขนมกันแป๊บนึง
อ๋อ
ซื้อขนมก่อนแป๊บนึงค่ะ
โอเคงั้นพอยังถ้าพอแล้วจะได้ ลา FC จะพูดต่อหรือจะพอแล้ว
จะพูด
จะพูดต่อมีอะไรจะพูดให้ FC ฟัง
FC ค่ะน้ำผลไม้
อ๋อไหนดูซิ โอ้น้ำผลไม้รวม
ใช่ค่ะ
ไหน ดื่มให้ FC ดูริชาชอบดื่มน้ำผลไม้เนาะ แต่ว่าทำไมไม่กินผัก FC ถามว่าทำไมไม่กินผัก
ค่ะ หนูไม่ชอบกินผักชอบกินแต่ผลไม้
อ๋อ
ผลไม้อร่อย
อืม
หนูชอบกินของหวานๆหนูไม่ชอบกิน ของไม่มีรสชาติ
เอาผักมันก็มีรสชาตินะ
หนูไม่ชอบ
อ้าว ทำไมบอกว่าชอบกินหัวไชเท้า มันก็เป็นผักนะอันนั้น
หัวไชเท้ามันอร่อย แต่ว่าผัก
อ๋อ
ไม่อร่อย
อืม อ้าวมีอะไรจะพูดเพิ่มอีกไหม หรือจะพอแล้ว
หรือ FC จะพูดก่อนหนูยังคิดไม่ออก
ยังพูด
FC จะพูดอะไร
FC ถามว่า เดี๋ยวอ่านก่อนนะ FC ถามว่าทำไมกลางคืนนอนดึกจังเลย นอนดึกทุกวันเลยเนี่ย FC ถามเนี่ยตอนนี้ก็ดึกแล้วเนี่ยทำไมยังไม่นอน ฮะ นอนกี่โมงFC ถามว่าเนี่ย นอนกี่โมงเนี่ย
นอนกี่ทุ่มไม่ได้นอนกี่โมง
นอนกี่ทุ่มบอก FC สิ กินหมดแล้วก็เอาแก้ววาง จะได้ไม่บังหน้า โอเค เก่งมาก ตอบซิทีนี้ FC ถามว่านอนกี่ทุ่ม ทำไมนอนดึกทุกวันFC ถามเนี่ยยังไม่ได้ตอบเลยเนี่ย
1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม3 ทุ่ม1 2 3 3 ทุ่ม
FC บอกว่าปากเปื้อนแล้วเนี่ยเขาดูอยู่นะ ไหนเช็ดปากซิปากเปื้อนแล้วเนี่ย เอากระดาษเช็ดดูซิมันจะกระดาษจะเป็นรอยไหม เป็นรอยสีแดงๆไหม หืม
รอยสีส้ม
รอยสีส้ม อืม
FC มาดูหนูเล่นชิงช้าไหมคะ
หืม
มาดูเล่นหนูไปดูหนูเล่นชิงช้าไหมคะ
อ๋อ เอามันดึกแล้วจะไปเล่นชิงช้าอีกเหรอ FC ถามเนี่ย ดึกแล้วยังจะไปเล่นอีกเหรอ ฮะ
ก็อยากเล่นนะ
งั้น
เดี๋ยวเอาฟันไปคืนแม่ก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวลา FC ก่อนเข้าไป
สวัสดีค่ะกดสไลด์ด้วยนะคะ
อ่า